สวัสดีค่ะพี่ๆนะคะวันนี้มาหา รถหมดสัญญาเช่ากันนะคะวันนี้นกอยู่ที่โกดัง อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดนะคะหรือบริษัทอาคเนแคปิตอลนั่นเองค่ะวันนี้นกอยู่สาขาบางนานะคะสาขาบางนาของเรานะคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะพี่ๆด้านหลังจะติดกับไบเทคบางนานะคะโกดังของเราเนี่ยติดกับไบเด็กไบเทคเลยนะคะใช้กำแพงเดียวกันนะประตูทางออกที่สองของไบเทคนะคะแล้วก็ชิดซ้ายมาเรื่อยเลยนะคะจะเห็นซ้ายมือเนี่ยเป็นตึกสูงๆติดว่ารับทำป้ายไวนิลพี่เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะคะถ้าเห็นป้ายไวนิลปุ๊บพี่เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยเป็นหน้าโกดังของเราเองนะคะก็สามารถเข้ามาดูรถได้ทุกวันนะคะเปิดตั้งแต่แปดโมงปิดหกโมงเย็นนะคะแต่ถ้าต้องการดูภายในตัวรถนะคะก็เบิกกุญแจได้ถึงสี่โมงเย็นเท่านั้นนะคะพี่ก็ เอ่อเวลาประมาณนี้นะอ่ะวันนี้นะคะนกมีรถมาอัปเดตนะคะให้กับพี่ๆกันหลายๆคนเลยนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะใครเคยใช้รถเอ่อใช้บริการรถหมดสัญญาเช่าของเรานะคะก็จะเข้าใจดีอยู่แล้วว่ารถของเราเนี่ย มันไม่มีสวยสักคันหรอกนะคะพี่หนูพูดตรงๆนะมันเป็นรถหมดสัญญาเช่านะรถของเรามีร่องรอยทุกคันนะมีรอยตามรอบคันนะคะหรือมีเฉี่ยวชนตามมุมต่างๆหรือสีหลุดล่อนมีบ้างบางคันนะคะพี่เพราะรถของเราเนี่ยเอ่อเราขายรถที่เป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะเราขายราคาถูกกว่าเต็นท์นะขายถูกกว่าคันละเป็นแสนเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราขายราคาถูกแล้วเราขายเป็นสภาพเดิมๆนะรถของเราทุกคันเนี่ยเข้าศูนย์เช็คระยะทุกรอบการเช็คระยะเลยนะคะพี่เพราะฉะนั้นแล้วพี่ไม่ต้องกลัวนะคะก่อนมาถึงมือลูกค้าเครื่องยนต์ต่างๆเราเข้าศูนย์ทั้งหมดนะเออเป็นรถที่ขายแล้วพร้อมใช้งานนะคะถ้าใครรับได้รับสภาพได้ซื้อได้เลยนะคะอ่ะวันนี้น้องมีมาเปิดตัวกับรถสี่ประตูล็อกโคนะสี่ประตูล็อกโครถปี สองพันยี่สิบ นะเครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้นะเป็น revo ที่เป็นรุ่นล็อกโคนะรถมีเข้าอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คันนะพี่ตอนนี้มีจองกันบ้างแล้วนะรถเหลืออยู่ ห้าหก คันนะที่ว่างอยู่ถ้าพี่ๆอยากได้ทักมาสอบถามนกได้เลยนะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะเดี๋ยวนกจะขึ้นเบอร์ให้อีกทีหนึ่งนะคะพี่ๆเนาะอ่ะถ้าใครอยากเข้ามาดูรถนะโทรติดต่อสอบถามนกได้เลยนะคะมีรถเยอะแยะมากมายต่อเดือนรถเนี่ยลงลานจอดของเรานะคะประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย คันต่อเดือนนะเพราะฉะนั้นถ้าพี่อยากได้รถอะไรสอบถามนกมาได้นะอ่ะอย่างล็อกโคอย่างที่นกบอกเครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ออโต้ขับสองนะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะสภาพรถก็อันนี้เลยพี่ดูได้เลยตามคลิปนะ สภาพเดิมๆที่เรารับมาเดี๋ยวก่อนส่งมอบเราทำการล้างขัดเคลือบทำสปาให้อย่างดีเลยนะตรงไหนมีร่องรอยขีดข่วนหรือว่ามีรอยบุบนะคะเรามีใบเคลมปรับสภาพได้นะคะพี่นะพี่จ่ายแค่ค่า Accept นะเราเอาไปเคลมให้อ่ะอย่างมาดูคันนี้สี่ประตูที่เป็น โฟร์ wheel แต่เป็นรุ่นปกตินะราคายังไม่มานะคะอันนี้ราคายังไม่มารถเพิ่งลงนี่มีร่องรอยยังไงนี่ดูตัวอย่างเลยนะคะ รถมีร่องรอยมีขีดข่วนมีสีหลุดแบบนี้นะครูดครูดแบบนี้นะคะพี่เราจะวงสีแดงๆเอาไว้นะเพื่อมีใบเคลมนะเรามีใบเคลมปรับสภาพให้นะคะพี่ถามว่าเราขายแบบนี้เราขายได้ไหมขายได้ไม่เหลือสักคันนะพี่นะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็มาซื้อเราไปขายนะคะพี่ไมค์ของเราเนี่ยเป็นไมค์แท้ทุกคันเราไม่มีการกอไมค์นะคันไหนไมค์สองหมื่น สามหมื่นเราแจ้งตามนี้นะคันไหนที่ไมค์สามแสน สี่แสนเราก็ขายตามนี้เราไม่กอไมค์ให้ลูกค้านะคะพี่แต่ถ้าพ่อค้าแม่ค้าเห็นแล้วนะเขาจะมาซื้อไปขายเขามาซื้อกันทุกเดือนนะหนูบอกก่อนพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อทุกเดือนนะมีรายใหญ่รายเล็กรายย่อยอะไรก็ว่ากันไปนะเขามาซื้อของเราไปตัดรถไปขายเก็งกำไรแหละนะคะพี่เพราะว่าเราขายราคาถูกจริงๆนะขายถูกกว่าข้างนอกคันละเป็นแสนเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นของอร่อยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเลยนะคะเขามาซื้อเราไปขายนะเอาไปทำการเอ่อทำสีเก็บรอบคันนะตัดต่อกอไม้อะไรก็ว่ากันไปนะคะเขาก็อัพราคาขึ้นมาอีกคันละแสนกว่าบาทเราถึงบอกว่าของเราเนี่ยเป็นราคาต้นทางนะคะพี่ใครลูกค้าทั่วไปนะคะที่สามารถซื้อได้ซื้อได้เลยนะไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ขายราคานี้ให้กับพี่ๆและก็ขายราคานี้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าเช่นกันที่ตัดรถเราไปขายนะเพราะฉะนั้นแล้วพี่ได้รถราคาถูกแน่นอนนะได้ราคาถูกจริงนะไม่เชื่อพี่ลองไปเช็คดูก็ได้นะตามหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะที่เเขาขายรถกันนะอย่างเช่นขายดงขายดีอะไรอย่างนี้นะก็ไปเช็คดูได้ว่ารถรุ่นนี้ปีนี้เขาขายกันอยู่เท่าไหร่นะเพราะของเราเนี่ยขายถูกจริงนะคะพี่อ่ะอย่างโซนนี้เนี่ยจะเป็นรถโซนที่เป็นสี่ประตูนะตอนนี้เป็นสี่ประตูนะเป็น revo ซะส่วนใหญ่เลยนะเพราะของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่านะพี่ก็คือรถหมดสัญญาเช่าของเราเนี่ยส่วนใหญ่สเปคเช่าก็จะเป็นสีบรอนเงินนะสีบรอนเงินสีขาวบ้างบางคันสีดำบ้างบางรุ่นนะคะแต่ว่าที่เยอะมากๆเลยจะเป็นสีบรอนเงินนะคะอ่ะมาคันนี้อยากนำเสนอมากเลยนะคะพี่คันนี้เนี่ยเป็นรถสี่ประตู Isuzu Highlander นะสี่ประตู Isuzu Highlander เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะคะคันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าไมล์เนี่ยน้อยมากนะ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะพี่คันนี้เนี่ยไมล์ สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้นะคะพี่ขายกันไปเลยนะคะ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะ หก หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะคะพี่เอ่อตอนเป็นมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยเขาขายกันอยู่ล้านห้าหมื่นนะพอตอนนี้เป็นมือสองนะคะขายเลย หกแสนเก้าหมื่นสามพัน นะคะสำหรับ Isuzu Highlander คันนี้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะคะพี่คันนี้แทบไม่มีร่องรอยนะคันไหนที่มีชนมีเฉียวนกบอกมีชนมีเฉียวนะคะคันไหนที่เป็นรถสวยๆสภาพดีนะพร้อมใช้งานก็จะแจ้งตามนี้นะคะเพราะว่ารถของเราเนี่ยเข้าศูนย์ทุกรอบการเช็คระยะนะคะพี่สามารถเช็ครถของเรานะคะกับศูนย์ทั้งหมดได้เลยนะทุกคันของเราเข้าศูนย์ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ Isuzu นะคะหรือว่าศูนย์ Toyota นะเราเข้าศูนย์เช็คระยะทุกรอบการเช็คระยะเลยนะคะโอเคนะคันนี้รถสวยๆเลยนะกระจังหน้าสีเงินแบบนี้นะเป็นโครเมียมแบบนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟลูกแก้วนะมีไฟตัดหมอกนะพร้อมไฟหรี่ไฟเลี้ยวเนาะก็ประมาณนี้นะตามสไตล์ Isuzu เลยนะคะใครชอบติดต่อสอบถามได้เลยคันนี้แล้วก็ปียางนะคะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะปียางนะคะปี สองพันยี่สิบสี่ พี่ใช้ไปยาวๆเลยนะคะใช้ไปยาวๆเลยยังไม่ต้องทำการเปลี่ยนล้อเลยนะคะไม่ต้องเปลี่ยนยางใช้ไปได้เลยอีกหลายปีนะคะเพราะรถเป็นปี สองพัน เอ่อตัวยางเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ นะรถเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ โอเคเลขไมล์อย่างที่บอกนะคะพี่ย้ำเลยนะคะ สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะคันนี้ไมล์ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะพี่ขายกันไปเลย หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน นะคะพี่ใครอยากได้รีบติดต่อมารถมีคันเดียวนะพี่รถของเรามีคันเดียวนะอยากซื้อสดซื้อได้เลยไม่เก็บแวตนะคะถ้าอยากจัดไฟแนนซ์จัดได้เลยฟรีดาวค่ะคุณพี่นะฝากไว้ด้วยกับ Isuzu คันนี้นะเกียร์ออโต้นะคะขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อนะคะกับตัว Smart Cab นะคะ Smart Cab ที่เป็นเกียร์ธรรมดานะเป็นรถ โฟร์ wheel นะคะคันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นกันนะคะที่เห็นจอดกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็น โฟร์ wheel Cab ทั้งนั้นเลยนะคะรถเข้ามาใหม่ประมาณเกือบสิบคันนะตอนนี้ติดจองกันไปเกือบหมดแล้วนะคะมีว่างอยู่ก็คือคันนี้แหละนะมีว่างอยู่ก็คือคันนี้แหละถามว่าทำไมว่างจริงๆไม่ได้ว่างนะลูกค้าจองนะแต่ว่าหลุดจองนะเขาเปลี่ยนรุ่นนะเขาเปลี่ยนจากแคปเป็นสี่ประตูนะคะก็เลยว่างอยู่นะคะไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะคะพี่คันนี้นะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะคะสำหรับกระบะแคปที่เป็นเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะพี่เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัวมิดเกียร์ธรรมดานะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะคะขายกันไปเลย หกพัน เอ้ย หกแสนสองพัน บาทนะขายกันไปเลย หกแสนสองพัน บาทนะคะพี่อ่ะเดี๋ยวดูภายในหน่อยนะคันนี้เปิดภายในได้นะ อ่ะ มา คันนี้เปิดดูภายในได้นะคะเป็นกระบะแคปนะคะพี่ๆกระบะแคป โฟร์ wheel นะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัวมิดนะคะ สองจุดสี่ ตัวมิดนะเป็นเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะคะเลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นสามพันกิโลนะคะพี่ภายในเนี่ยบอกเลยว่าสวยสวยแบบนี้เลยนะอันนี้คือยังไม่ได้ทำการล้างขัดเคลือบทำสปาแต่อย่างใดนะคะพี่บอกเลยว่ารถของเราเนี่ยคันไหนชนมีชนเราบอกนะคะคันไหนสวยๆเราบอกสวยนะคะพี่อ่ะถ้าใครหารถใช้งานเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด พี่ดูสำเนาเล่มก็ได้นะ นะป้ายภาส่งภาษีเราต่อให้เรียบร้อยนะคะเออต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะรถหมดสัญญาเช่าของเรานะคะไม่ต้องกลัวนะคะของเราเนี่ยบริษัทอาคเนย์แคปิตอลใครๆก็รู้จักอยู่แล้วนะคะแล้วก็เราขายรถหมดสัญญาเช่านะเป็นรถมือสองราคาถูกสภาพดีนะคะเพราะฉะนั้นพี่เชื่อใจได้ซื้อได้เลยนะคะรถของเรามีเดือนละประมาณ ห้าถึงหกร้อย คันต่อเดือนนะคะพี่ไม่ต้องกลัวเลยว่า รถของเราเนี่ยขายแล้วตัวแทนหายไปไหนไหม <laughs> นะตัวแทนไม่หายนะพี่นะตัวแทนยังอยู่ตรงนี้นะมีปัญหาอะไรโทรหานกได้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อฝั่งนู้นหน่อยนะคะก็ถัดมากับไอตัวที่เป็นแคปโฟนะเดี๋ยวเรามานำเสนอขายตัวมิตซูไททันสีดำหน่อย นะมีว่างสองคันนะคะพี่รถเข้ามาใหม่นี่เดี๋ยวดูด้านนี้เลยแอดมินอ่ะ นะสี่ประตูไททันนะคะสี่ประตูไททันสองคันนี้บอกเลยว่ารถสวยๆไมล์น้อยๆนะคันนี้ไมล์ห้าหมื่นกิโลนะทางด้านขวามือนะคะไมล์ห้าหมื่นกิโลนะคะพี่ด้านซ้ายไมล์ห้าหมื่นแปดพันกิโลบอกเลยว่าสวยทั้งคู่นะสวยทั้งคู่นะคะพี่รถเข้ามาพร้อมกันนะตอนนี้มีสีดำเนี่ยจอดแค่สองคันนะตอนนี้นะที่เป็นไททันอ่ะเดี๋ยวนกขอดูนิดนึงนะคะ สองคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะพี่เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะเป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะบอกเลยว่ารถสวยๆแบบนี้นะสีดำไมล์ห้าหมื่นกับไมล์ห้าหมื่นแปดพันกิโลนะคะเราขายกันไปเลยนะราคาหันหันราคาถูกๆราคาสวยๆ ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะ ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะกับมิตซูไททันสองคันนี้นะยกสูงให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ในด้านของตัวซุ้มล้อเนี่ยเราแต่งเป็นแบบเอ่อซุ้มล้อสีดำมีหมุดสีเงินนะยกสูงให้เรียบร้อยเลยตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะพี่ๆถ้าต้องการแต่งให้เป็นออฟโรดให้สูงกว่านี้นะเปลี่ยนล้อหน่อยนะพี่สวยเลยนะคะพี่แต่รถหมดสัญญาเช่าของเราเนี่ยคือต้องเป็นเดิมๆเนาะมันเป็นตัวพลัสใช่ไหมมันจะต้องแต่งมาแบบนี้นะพี่นะอ่ะคือความสูงบอกเลยว่าอยู่ระดับอกเลยนะระดับอกนกเลยนะตัวสูงเนี่ยตัวรถนะคะความสูงอยู่ที่ระดับอกเลยนะตัวรถมีร่องรอยขีดข่วนตามการใช้งานอ่ะเดี๋ยวดูคันนี้มีรอยตรงนี้นะด้านซ้ายนะคะตรงไฟเลี้ยวไฟหรี่นะไฟตัดหมอกนี่มีรอยตรงนี้นะมีใบเคลมปรับสภาพให้นะคะพี่ๆมีใบเคลมปรับสภาพให้นะ นี่เลย อ่ะถ้าใคร อยากได้ติดต่อมานะคะมีแค่สองคันเท่านั้นนะพี่มะไมล์ห้าหมื่นกับไมล์ห้าหมื่นแปดพันกิโลนะคะมีแค่สองคันถ้าอยากได้ต้องรีบเลยนะคะรีบซื้อรีบโทรหานกรีบจับจองนะเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่งนะพี่นะอ่ะเบอร์โทรจำง่ายๆเลยเพิ่มเพื่อนบ้านเขียวได้ด้วยนะเบอร์หนูโอเคนะคะเดี๋ยวไปกันต่อนะ ไปกันต่อโซนด้านเอ่อที่มี Fortuner ด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูนะโกดังของเราใหญ่มากนะพี่นะหลายไร่เลยนะสำหรับที่จอดรถนะเป็นลานจอดที่กว้างมากๆนะเดินทุกวันนะเดินจนเมื่อยเดินจนเหนื่อยนะก็มาไลฟ์สดให้กับพี่ๆได้ดูกันนะคะ อ่ะนะ Fortuner ปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบอ๋อรถหายไปไหนหมดไม่รู้ อ๋อเอาไปลานใช่ไหมโอเคนะรถของเราบอกก่อนนะพี่นะเราขายได้ทุกคันคันไหนที่ยังไม่ได้เอ่อขายออกจากการขายจากหน้าร้านนะเราก็ส่งร้านประมูลเลยนะเพราะว่าเรามีรถเข้าใหม่ทุกเดือนนะคะพี่เรามีรถรับเข้ามาใหม่ทุกเดือนนะคะอ่ะแล้วก็เอ่อตัว มิว เอ็กซ์ ก็มีนะ มิว เอ็กซ์ ก็มีนะในคันนี้เนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่นะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะพี่เกณฑ์เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะนี่เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะฮะสำหรับรถเอ่อ มิว เอ็กซ์ คันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่ารถของเรามีรอยอย่างที่นกบอกนะนี่มีรอยเห็นไหมด้านนงด้านหน้านะด้านข้างมีรอยนะฝากเคลมได้นะฝากเคลมได้รอยนิดๆหน่อยๆนะคะพี่ไม่ได้มีเฉี่ยวชนหนักนะคะแต่ว่ามีร่องรอยตามการใช้งานนะคะ มีร่องรอยตามการใช้งานต่างๆนะถ้า รับสภาพเกี่ยวกับตัวร่องรอยได้ซื้อได้เลยนะคะหรือว่าพี่อยากฝากเราเคลมฝากได้นะเรามีใบเคลมปรับสภาพได้นะคะพี่นะจ่ายแค่ค่า Accept นะรถกลับมาจากตัวเคลมเนี่ยคือสวยกริบเลยนะเดี๋ยวนกจะพาไปดูรถที่มันเคลมกลับมาแล้วนะพี่จำร่องรอยพวกนี้เอาไว้เพราะอย่างที่นกบอกว่ารถของเราเนี่ยอย่าใช้คำว่าสวยเลยเพราะว่าคำว่าสวยเนี่ยมันต้องใช้กับพวกแบบรถที่เป็นเต็นท์หรือว่ารถมือหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะรถมือสองก็ขายตามสภาพนะพี่นะ
สวยในแบบมือสอง
อ่าสวยในแบบมือสองอ่าใช่นะคะก็เป็นสภาพนี้แหละนะอ่ะเดี๋ยวมากันหน่อยกับตัวสี่ประตูนะที่เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะของตัว Isuzu นะ Isuzu คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะพี่เลขไมล์ แปดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะ แปดหมื่นสองพัน กิโลนะคะนี่รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวราคารถของเราเนี่ยขายกันอยู่ สี่แสนแป แปดหมื่นสองพัน บาทนะคะพี่คันนี้ สี่แสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะกับตัวรถ Isuzu เกียร์ออโต้คันนี้เลยนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะพี่นะคะเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะเกียร์ออโต้เป็นสีขาวแบบนี้นะคะใครอยากได้สอบถามมาได้เลยนะคะรถมีเข้ามาคันเดียวนะสำหรับสาวก Isuzu นะคะพี่ด้านท้ายมีรอยบุบนิดหน่อยนะคันนี้นะด้านท้ายมีรอยบุบนิดหน่อยนะคะเรามีใบเคลมปรับสภาพให้ถ้าอยากฝากเราเคลมก็ฝากได้เลยนะพี่แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสก็ไม่ต้องเคลมก็ได้นะคะถ้าอยากจะใช้แบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะเพราะของเราขายราคาถูกกว่าข้างนอกคันละเป็นแสนอยู่แล้วนะอ่ะโอเคนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับคลิปนี้นะคะฝากพี่ๆกดติดตามกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้นกหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ฝากไว้ด้วยกับรถหมดสัญญาเช่าอาคเนแคปิตอลสาขาบางนานะคะฝากไว้ด้วยกับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะเจอกับนกได้ที่สาขาบางนานะคะแล้วโทรมานัดกันนะคะใครอยากเข้ามาดูรถที่โกดังมาได้เลยค่ะแล้วเจอกันนะคะ
โอ้ยคิดว่าไลฟ์อุตส่าห์จะ ยืมหน่อยได้ไหม อันนี้คาร์ดล่าสุดเหรอ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ